กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาดู Add-on Realistic Biome กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะฮะก่อนจะไปเริ่มกันเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีสร้างโลกกันก่อนจริงๆไม่ต้องสร้างอะเราใช้กับโลกเดิมๆได้เลยฮะอย่างอันนี้ผมสร้างโลกเตรียมไว้แล้วนะเห็นไหม พอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บให้เรากดไปที่ Add-on นี่ตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ Add-on ที่เรามีอยู่ เราก็ไปหาตัว Realistic Biome แล้วก็กดเปิดใช้งาน เพิ่มแพ็ค โอเคนี่ก็จะไปอยู่ตรงหน้าเปิดใช้งานนะ เท่านี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานแล้วก็คือใช้กับโลกเดิมๆได้เลยอะไม่จำเป็นต้องไปสร้างโลกใหม่หรืออะไรเงี้ย อันนี้คือข้อดีของ Add-on นะคือยัดเข้าโลกเดิมๆได้เลยอะจะยัดกี่ตัวก็ได้ตามที่เครื่องเราไหว พอเราเริ่มมาแล้ว นี่ เรามาดูกันฮะว่าเขามีอะไรบ้าง นี่ครับเขาจะมีโหมด Preview โหมด Preview อันนี้ผม แอบมองว่าเป็นข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่า ทุกคนสามารถปรับได้ฮะ เนี่ยคือทุกคนสามารถเปลี่ยนเป็นกลางคืนได้เพื่อนก็สามารถกดได้นะ ก็จะเปลี่ยนเป็นกลางคืนอย่างนี้เลยฮะ จริงๆผมมองว่าโหมดนี้ควรจะเปิดได้เฉพาะคนที่มีครีเอทีฟอะก็คือคนที่เปิดเป็น game mode อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรเปิดใช้ได้ทุกคนอะไอโหมดเนี้ยอยากให้เขาแก้มากเลยถ้าเขาแก้มันจะดีมากเลยอันเนี้ย คือเราก็สามารถปรับเวลา ทดลองอะไรได้จากหน้านี้ทั้งหมดเลยอะปรับเป็นกลางคืน โอเคกลางคืนเขามีดาวด้วยนะหูสวยอะ แล้วก็มีฝนดาวตก นี่เราก็กดทดสอบได้อะพวกนี้จะเป็นแบบสุ่มทั้งหมดเลยนะ คือเกิดได้ตามปกติหรือถ้าใครอยากมาลอง test ดูว่าเป็นยังไงเราก็มากดดูจากตรงนี้ได้อะ โอเคโหมด preview จะเป็นประมาณนี้ นี่แล้วก็กดปิดไป โอเคอุ้ยตกใจหมด โอเคฮะแล้วเขาจะมีตั้งค่าเมฆหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้คือเห็นพระอาทิตย์ใช่ไหมฮะพระอาทิตย์จะเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมเราสามารถปรับได้ด้วยนะ sky ตรงเนี้ย แล้วเราสามารถเลือกก้อนเมฆว่าจะเป็นก้อนเมฆแบบไหนก้อนเมฆแบบบางๆหน่อยหรือเป็นก้อนเมฆแบบที่เป็นไอเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆหน่อยเห็นไหมเขาจะมีขึ้นมา แล้วผมแนะนำว่าให้เราไป setting ก่อนนะ setting ไปที่ตั้งค่า แล้วก็เลือกไปที่วิดีโอ แล้วก็เลือกไปที่ตรงนี้ครับนี่เมฆ ให้เราไปปิดนะให้เราไปปิดเมฆเดิมๆของเกมมันจะได้ไม่ชนกันเห็นไหมเมฆเดิมๆของเกมก็จะหายไปแล้วมันจะได้ไม่ชนกัน โอเคประมาณนี้เราสามารถเปลี่ยนเมฆได้หรือเปลี่ยนเป็นเมฆแบบ HD ก็ได้นะแบบ เมฆแบบสวยเลย นี่เดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมารอสักแป๊บหนึ่ง ดูเมฆดิ นี่เราก็ปิดเมฆเดิมไปก่อนนะแล้วเราก็เปิดใช้เมฆของ Add-on เอาอะ ประมาณนี้แล้วผมต้องบอกว่า setting ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้เป็น setting ที่แยกของใครของมัน อันนี้ผมมองว่าดีมากเลยที่เขาทำแยกของใครของมัน คือสมมติว่า เฮ้ยมือถือเราไม่ค่อยแรงใช่ไหมหรือมือถือเพื่อนไม่ค่อยแรงก็ให้เพื่อนปิดไป ปิดเมฆไปอะไรเงี้ยเรามือถือแรงเราก็เปิดเมฆ คือเปิดแยกเป็นของใครของมันเลย อันนี้ผมว่าดีมากเลยฮะ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบแสงแยงตาเราสามารถปิดตรงนี้ได้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมฆที่เป็นแบบวงกลมหรือเมฆเหลี่ยม อันนี้คือเมฆเหลี่ยมนะ แล้วเราถ้าปรับเป็นอันนี้ปุ๊บเมฆจะเปลี่ยนเป็นเอ้ยไม่ใช่สิพระอาทิตย์จะเปลี่ยนเป็นวงกลมเห็นไหมอุ้ยมองไม่เห็นเลยอะเดี๋ยวผมขอปิดเมฆไปก่อนนะ โอเค แล้วก็ต้องรอเมฆหายไป เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์กัน เฮ้ยแต่แสง เนียนตากว่าที่คิดแฮะ เจ้าเนี้ย เห็นไหมเมฆเป็นวงกลมเห็นไหมฮะ ตอนแรกเมฆมันจะเป็นเหลี่ยมๆเอ้ยไม่ใช่ดิ ตอนแรกพระอาทิตย์จะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเราสามารถปรับได้ อันนี้เป็นเหลี่ยมๆแบบขอบมนๆ เนี่ยเราปรับได้หมดเลย คือแบบละเอียดดี อันเนี้ยผมค่อนข้างชอบนะ ผมค่อนข้างชอบที่เรามาปรับตรงนี้ได้แล้วปรับแยกกับเพื่อน ไม่ต้องมาปรับชนกับเพื่อน อันนี้คือเอฟเฟกต์ เห็นไหมมีเอฟเฟกต์ด้วย คือถ้าใครไม่ชอบใบไม้เพื่อนอย่างเพื่อนเพื่อนแหลกใช่ไหม ก็ให้เพื่อนปิดใบไม้ ปิดเอฟเฟกต์พวกนี้ให้หมดเลยก็ได้ อันนี้คือเอฟเฟกต์แบบพวกใบไม้ หิ่งห้อย หรืออะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ใบไม้หิ่งห้อย อันนี้คือหมอกนะ ถ้าใครคอมไม่แรง หรือมือถือไม่แรง ปิดหมอกไปซะ อันนี้คือระยะ อันนี้คือระยะของหมอก ก็คือระยะใกล้กับระยะไกล ถ้า คอมไม่ค่อยแรงก็ปิด แต่ถ้าคอมแบบเอ้ยอยากได้มีหมอกอะไรนิดหน่อยก็เปิด กลางๆก็ได้อะไรประมาณนี้ลอง setting กันดู แล้วก็อันไหนอีกอะ อันนี้คือสภาพอากาศ ประทานอภัยฮะ อันนี้คือสภาพอากาศนะ เราสามารถเปิดเป็นสภาพอากาศแบบ custom ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราเห็นแค่คนเดียวนะ อันนี้ผมรู้สึกว่าเราจะเห็นแค่คนเดียว เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีผลกับพวกแบบวลีลานะ ก็น่าจะเห็นแค่คนเดียวนะ อันนี้ตามความคิดผมนะ ก็คิดว่าไอการปรับตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นเราเห็นแค่คนเดียวอยู่ดีฮะก็คืออาจจะเป็นฝนตกปลอมๆอ่ะ นึกภาพออกใช่ไหมฮะ ฝนก็อาจจะเป็นแบบฝนตกปลอมๆหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ ปิดไปก็ได้ จะไม่งง ว่าฝนจริงหรือฝนปลอม แล้วก็อันนี้เราสามารถปรับโทนสีได้ด้วย นี่ ให้โทนสีหม่นๆน่ากลัวหน่อยเห็นไหม อู้ ดูดิเราปรับโทนสีได้ด้วย แล้วก็ เนี่ยปรับโทนสีได้แบบหลายแบบมากเลยอะ Night Vision อุ้ยโหสว่างจ้าเลยทีนี้ Night Vision อันนี้คือน่าจะเอาไว้มองตอนกลางคืนนะ ใช่ เอาไว้มองตอนกลางคืนเป็น Night Vision เฮ้ยโกงไปปะเนี่ย สมมุติว่าเอาไปลงเหมือง ลองนึกสภาพเอาไปลงเหมืองดูดิ โกงมากเลยอะ Night Vision อะ เออ ดูดิ ปรับได้หลายแบบมากเลย โทนสี เดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะ มีอะไรอีกบ้างอะ Color Night Vision อ๋อแบบ อ๋อ อันนี้เป็นแบบฟิล์มอะ เป็นภาพฟิล์มอะไรเงี้ย โอ้ ดูดิ ปรับได้เยอะมาก โอ้อันนี้แบบเป็นสีแบบ warm light อะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรอีกบ้างอะเดี๋ยวผมขอปรับสีเป็นปกติก่อนนะ จะได้ไม่งง สีแบบปกติ อันนี้ก็คือมันมีหมอกลงด้วยนะดูดิ หมอกหนามากเลยอะ โอ้ดูดิ เราบินขึ้นมาบนก้อนเมฆแล้ว นี่ อันนี้เราอยู่ใน biome ทะเลทราย เอ้ยไม่ใช่ biome หิมะ แหม biome ทะเลทราย โอ้ มีพวกลม มีพวกอะไรด้วยนะ เดี๋ยวไปดูเอ้ย นี่ biome ซากุระ โอ้โห อยู่ติดกันเลยฮะ เฮ้ย มีหน่วงนิดนึงนะเมื่อกี้เนี้ย ไม่รู้คนดูเห็นหรือเปล่านะ เมื่อกี้นี่เหมือนจะมีหน่วงแวบหนึ่ง อ๋อ พอเปลี่ยน biome ก็บรรยากาศก็จะอุ้ย บรรยากาศก็จะดูเปลี่ยนไปด้วยนะ นั่นน่ะ เห็นไหมหมอกเปลี่ยนด้วยนะ หมอกระยะไกลก็จะถูกเปลี่ยนเป็นหมอกสีชมพูชมพูหน่อย แล้วถ้าเข้าไป biome ไอ้นี่ล่ะ เห็นไหม พอเข้าไป biome สีมันก็จะเปลี่ยนตาม biome ด้วยนะอู้ ค่อนข้างเจ๋งอยู่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ใช้ได้เลยฮะ หลักๆก็ เนี่ยแหละ เปลี่ยนสภาพบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย รอบๆ เดี๋ยวผมไปหา biome ทะเลทรายแป๊บนะ โอ้ เนี่ย พอเปลี่ยน biome แล้วเขาก็เปลี่ยนบรรยากาศตาม biome นั้นๆด้วยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นข้อดีของ add-on ตัวนี้หรือเปล่าอะดูดิ อันนี้พอผมเข้าเปลี่ยน biome ไปแล้วนะ ดู บรรยากาศเปลี่ยนตาม biome ด้วย อุ้ยมีใบไม้ เห็นปะ เอฟเฟกต์ใบไม้ปลิว เฮ้ยนก เฮ้ยดูดีอ่ะ เฮ้ยดูดีกว่าที่คิดนะตัวเนี้ย โหเนี่ยเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่อยากทำจัดอันดับเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า เขามี add-on ออกใหม่ทุกอาทิตย์อ่ะมัน คือถ้าจัดอันดับไปมันมีโอกาสที่ผมจะโดนบ่นเยอะ นั่นแหละ โอ้ดูดิ สวยมากเดี๋ยวลองไปลงถ้ำดูไหมเมื่อกี้นี่ผมเห็นถ้ำ นี่ โอเคเฮ้ยเขามีไฟอะไรอย่างงี้ไหมผมขอลองเช็คแบบเฮ้ย มีไฟให้ด้วยโอเคมี dynamic light มาในตัวเลยนะก็โอเคนะไม่แย่ไม่แย่ โอเคไหนๆก็ลงมาขนาดนี้แล้วก็พามาดู Ancient City ด้วยเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ดูเอฟเฟกต์ดิ อ๋อมีเป็นแบบพวกหมอกหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะ เออเจ๋งอยู่ แต่ทำไมมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าได้ดูดิ กลายเป็นบรรยากาศแบบ horror horror เลยฮะ แล้วก็โชแวบมาต่อกันที่ biome ทะเลทรายกันฮะ โอ้ดูดิ เดี๋ยวนะเขามีแบบนี้ปลิวมาให้ด้วยนะ อ๋อเป็นไข่ spawn เกิดตาม map มาเลยฮะเจ๋งดิอะ <laughs> ดูดิมันเป็นไข่ไอเนี่ยสุ่มมาตาม map เจ๋งดีมีพวกนกอะไรอย่างเงี้ย นกนี่มันเป็นโมเดลหรือว่าเขาไอ้นี่มาเดี๋ยวผมขอปีนขึ้นไปแป๊บนะ อ๋อเหมือนจะเป็นโมเดลนะพอเราเข้าไปใกล้ๆนกมันก็บินหนีอย่างเร็วเลยฮะ เหมือนจะเข้าไปใกล้ตัวไม่ได้โอเคนั้นก็นี่ฮะตามนี้ ก็มีพวกแบบพายุทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูดีอยู่นะ เนี่ยผมชอบเมฆเขามากเลยฮะ โอ้ดูบรรยากาศดิ โอ้โห ดีกว่าที่คิด แต่ก็นะ เหมือนทำมาแข่งกันเลยอะ ตั้งใจทำมาแข่งกันนั่นแหละ แต่ก็อยากให้เขาแก้ตรงนี้แหละ แก้ตรงที่แบบใครก็ได้เนี่ยปรับได้หมดเลยทีเนี้ยมันวุ่นวายอะ ดูดิ ย้ายไบโอมก็เปลี่ยนบรรยากาศตามไบโอมนั้นๆ ใช้ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ มีเสียงแบบพวกหิ่งห้อยได้ด้วย เฮ้ยผมลืมบอกไปว่าไอ้พวกเสียงเนี่ยเราสามารถปิดได้นะเสียง ambient พวกเสียงบรรยากาศเสียงลมหรืออะไรเงี้ย ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดไปได้อะ แต่ผมไม่เห็นตัวหิ่งห้อยเลยอะ ตัวหิ่งห้อยไปไหน เขาจะ generate หิ่งห้อยมาหรือเปล่าอะ แต่บรรยากาศดู มันมีเสียงลมอะไรอย่างเงี้ยดูบรรยากาศหลอนขึ้นกว่าเดิมอีก มีไอน้ำ มีหมอกขึ้นมาอย่างงี้ด้วย อ๋อนี่ไงหิ่งห้อยหิ่งห้อย อู้ แล้วพอปีนเข้าไปใกล้ๆก็จะหายไปนะ หิ่งห้อยสุ่มขึ้นตามแมปนะฮะ แต่ทำไมไม่เห็นมีขึ้นในป่าอะไรอย่างงี้มั้งเลยอ่ะเสียดายอ่ะ น่าจะมีหิ่งห้อยในป่าด้วยนะ แล้วก็ชแวบ เราลงมาดู Nether กันบ้างฮะ โอ้โห ดูดีจังอะ อุ้ย เปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอ คือเปลี่ยนไปโอ้โหดูดิ สวยอะ โอ้โหเปลี่ยนแบบนี้เลยฮะคือย้ายปุ๊บเปลี่ยนบรรยากาศปั๊บ เจ๋งอยู่นะ โอ้นี่ ย้ายปุ๊บก็เปลี่ยนบรรยากาศปั๊บเลยฮะโอ้โหเยี่ยมมาก ดูบรรยากาศดิ โอ้ดูดีอ่ะ เราสามารถปรับอะไรได้ไหมอะเวลาอยู่ในนี้เหมือนจะปรับไม่ได้นะ เฮ้ยได้ยินเสียงฝนเฉย โอเค โอ้โหดูดิ เฮ้ย มีแบบเสียงน้ำเดือดหรืออะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> โอ้ เฮ้ยบรรยากาศดูดีมากเลยอะ ต่อมา The End โอ้ย ดูดิ สวยมาก สวยเวอร์ ดูดิหมอกเงา ดีโคตร ดูดิ <laughs> โอ้บรรยากาศ โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะดูดีอ่ะ เนี่ย ใช้ได้เลยฮะ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Realistic Biome ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหลักๆ Add-on ตัวนี้เขาจะเพิ่มเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เพิ่มบรรยากาศตามไบโอมต่างๆฮะดูดิ เนี่ยฮะคือถ้าใครแบบอยากได้บรรยากาศแสงเงาเพิ่มขึ้นมาตามไบโอมอ่ะ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ โอเคฮะก็จะมีประมาณนี้ครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย